นี่เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
อืม
โอ้
อือฮึ
วันนี้กี่องศาสิบสิบแปดองศา
แปดแต่น่าจะเยอะอยู่มันเย็นอะมันดึกแล้ว
นี่ เนี่ย ถ้าอากาศเย็นอ่ะ ไฟมันจะซ้อนสะท้อนขึ้นบนแบบนี้แหละ แต่ถ้าไม่อากาศไม่เย็นมันจะไม่สะท้อนนะ
เออ อืม
อ่าอุ้ยแต่มันสวยสวยมาก
ไฟหล่อแมงดาค่ะ <laughs> ไฟหล่อแมงดา
<laughs> สวย
เออ
สวยมากสวยมาก โอ้ยอีเกิ้งอีเกิ้ง
คุณนะ
เบิ้งอีเกิ้ง
อีเกิง อยู่ฟินแลนด์ก็มีอีเกิง
<laughs>
ไม่เคยเห็น
บ่เคยเห็นอีเกิง <laughs>
โอ้
สวย
งามอยู่งามอยู่
อืม
คิดฮอดมันคิดฮอดเมืองไทยเด้
ภาพ แต่ก็แปลกเนอะทำไมต้นไม้มันเป็นสีขาวไม่เข้าใจ
หนาวเนาะ เย็นจัดขนาดนี้
เบิ่งอีเกิงแล้วเหรอเบิ่งอีเกิงเอาเด้อค่ะ โอ้ย
เด็กดื่นค่ำคืนทำไมเจ้าไม่นอน
<laughs>
มาเดินเอาอากาศ
มาเดินเอาอากาศค่ะ นิดนึง นี่คือคือบรรยากาศตอนนี้กี่ทุ่มหนึ่งทุ่ม
อืม
ทุ่มกว่า
ทุ่มยี่สิบ
แต่ ที่ไฟที่มันสะท้อนขึ้นบน มันจะเป็นช่วงเวลาที่ปักกะเนน
อ๋อ อ๋อหนาว
ถ้าไม่ปักกะเนนมันจะไม่ขึ้นอย่างนี้นะ
อ๋อ
ใช่ แล้วมันจะมีอ่า ถ้าถ้าถ้าขึ้นทางด่วนนะเห็นไหมเห็นไหมมันขึ้นทางไร
เออ ยังสวย
ขึ้นขึ้นไรสูงเลยเนี่ย
สวยค่ะสวย แต่เขาย่างเขามากเลย
โอ้ย มือเย็นหมดแล้ว โอ้ยตายตายตายโอ้ยคลิปนี้ซ้ำนี่ก่อนเด้อค่ะหนาวหนาวโพดหนาวโพหนาวอี
ระยิบระยิบเลย
อีโม สวยสวยจริงๆ ตอนนี้ไม่น่าจะสิบเก้าองศานะตอนนี้น่าจะยี่สิบองศายี่สิบกว่า
เยอะเลย เยอะเลย
สังเกตดูต้นไม้นะคะขาวสีขาวเลยนะคะ
ยืนตาย <laughs> ไม่ได้ตายแล้วค่ะมันหนาว
<laughs> หนาวนะคะ เนี่ยแต่สวย มันเป็นระยิบระยับสวยมาก โอ้ยซ้ำนี่ล่ะพี่น้องค่ะ
ไม่เห็น
มือซ้าหมดแล้ว
ไม่เห็น ยี่สิบ
อุ้ย มือซา โอ้ยตายแล้วหนาวหนาวหนาวคัก
โอ้ยังงามเลย
อุ้ยสวย มันมัน มันขาวกว่าเมื่อหัวค่ำ
อืมแม่นแม่นมันหนาวกว่าบ่
เออ
หรือหรือมาเพราะมันมืดมันเลยชัดหรือยังไง
ไม่ไม่เมื่อหัวค่ำไม่ขาวขนาดนี้
อ๋อ
อ่า
อ๋อข้อยเข้าใจว่ามันมืดมันเลยชัดกว่าเดิมอ๋อ
อืม คล้ายๆกับว่าอากาศมันเย็นน่ะมันมันติด
เออมันเย็นลงเย็นลง
ติดมากกว่าเก่า
ลบเท่าไหร่ไม่รู้อะอันเนี้ย
น่าจะยี่สิบกว่านะตอนเนี้ยเพราะว่า
รู้แต่ว่าเย็น
รู้แต่ว่าเย็นมากๆเย็นมือ เย็น
อืม
เนี่ยให้ดูแค่ตรงเนี้ยกองหิมะทั้งนั้น
อืม
จะว่าต้นนี่ขาว
อืม
อันต้นสูงๆนี่ไหมงามงาม
เออที่มันยืนขึ้นไป
เออ
บ่ได้ยืนต้นตายเด้อ
<laughs>
เดี๋ยวฤดู
ต้น ต้นมันบ่ตายแต่ว่าต้นมันยังอันหิมะจับซื่อๆเออ
ฤดู เขาปรับตัวเขา เดี๋ยว ใบไม้ผลิมาเดี๋ยวนางก็ออกมาเอง
แมน
ใบก็ออก
มันงามอีหลีเนาะ
อืม
งามงาม เป็นภาพที่สวยงามนะคะ สวยมาก